สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะพฤษภาคมนี้ของชาวธาตุดินนะคะธาตุดินที่แก่ราศีอะไรบ้างนะคะมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมังกรพฤษภกันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปสามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนั่นเองนะคะโอเค ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดในความสัมพันธ์ขอแค่คุณมีคนให้คิดถึงคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะโอเค ก่อนอื่นเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์กันก่อนนะคะของชาวธาตุดิน มีไพ่สตาร์ขึ้น บางท่านดิวกับคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆหรือว่าเป็นคนที่ คุณเข้าถึงยากหรือแม้แต่ ความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องวิงวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว นะคะบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วห่างไปแล้วแล้วก็ เหมือนได้กลิ่นอายการกลับมาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือสามารถเป็น อยู่ด้วยความหวังอืมประมาณนั้นค่ะ แต่คนคนนี้พี่แอบมีความรู้สึกว่าจะต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกถึงความห่างไกลแล้วก็เข้าถึงตัวยากบางท่านนะห่างกันด้วยระยะทางอันเนี้ยไม่ไม่เจอกันเป็นเรื่องปกติแต่บางท่านห่างเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเขากับเราอยู่กันคนละสังคม คนละพื้นที่อะไรเงี้ยได้ ขอไพ่หน่อยค่ะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุดินนะ อืม consolation journey reverse เหมือน คุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างนะ จากสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ บางท่าน manifest ไป ก็มีเกณฑ์ที่จะได้หรือเป็นช่วงที่คุณฝันถึงบ่อยๆนึกถึงบ่อยๆอีกคลิปหนึ่งที่พี่กำลังคิดจะทำอ่ะ พี่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะแต่ในส่วนตัวพี่เองพี่คิดว่าเรียกว่าเหมือนประมาณแบบ symbolic สักอย่างหนึ่งอ่ะเป็น soulmate soulmate sign soulmate symbolic soulmate signal อะไรประมาณนี้ คือเหมือนประมาณว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรสักอย่างที่ที่ทำให้เราเห็นแล้วนึกถึงเขาอะ เออเดี๋ยวพี่กำลังจะทำ pick a deck เนี่ยพี่เมย์ทำคิดหัวข้อไปแล้วแต่คราวนี้เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยพี่ว่าช่วงนี้อาจจะมีใครที่ได้เห็นสัญลักษณ์เห็นตัวเลขหรือเห็นสัญสัญญาณอะไรบางอย่างอะที่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้มันก็ดูไม่น่าที่จะ มีอะไรแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบผลมันออกมาแล้ว แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันก็ชัดอยู่แล้ว มันไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ พอไพ่ขึ้น Scholar เนี่ย คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์จะเรียกว่าเป็นคนที่เรียนด้วยกันก็ได้นะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เชิง ที่จะต้องมีการแข่งขันสูงก็ได้ค่ะ แต่ว่าจังหวะในความสัมพันธ์ในบางเคสเดิมทีมันไม่ค่อยดีอะ แต่ตอนนี้ถามว่าจังหวะมันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังสำหรับ Misfortune Reverse ด้วยความที่มันเป็นไพ่ Misfortune พี่ก็ยังไม่วางใจอะ พี่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อืม ประมาณนี้ พี่ดูกันค่ะ ความรู้สึกของคุณนะ ชาวธาตุดินคุณรู้สึกไงกับเขา ควีนถือไม้ The Lovers เนี่ย มันเหมือนเป็นไพ่แบบ Consolation ขึ้นมา แล้วก็มาเจอกับ The Lover อะ สัมผัสได้ถึงความเป็นคู่เลย อืม Knight ถือเหรียญนะคะ อืม สองถ้วย เจ็ด และมีเดทมา สี่ไม้เท้า พี่ขอปรับกล้องนิดนึง โอเค จากไพ่นะ ก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไปแล้วนะ แต่บางคนก็ถึงแม้จะจบลงไปแล้ว มันก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีกลิ่นอายอะไรบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามันจบแน่จริงเปล่า หรือจะมีอะไรแบบงอกขึ้นมาได้อีก อย่างนี้ได้ด้วย เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุดิน เจ็ดไม้ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ เก้าไม้นะคะ Judgment เนี่ย Judgment คือไพ่ Consolation นะ เอาง่ายๆ แปดเหรียญ Queen เหรียญ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะ ไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ โอเค จากที่เห็น พี่ว่าคุณก็โฟกัสชีวิตตัวเองนะ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ย ถามว่าอยากมีคู่ไหม ก็เชื่อว่ามันมี แต่ว่าเชื่อว่าในลักษณะของความสัมพันธ์กับคนนี้มันอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ย มันอาจจะต้องเป็นคนคนนี้จบไป แล้วก็มีความสัมพันธ์เป็นคนอื่นๆก้าวเข้ามาในชีวิตคุณอะไรเงี้ย คุณค่อนข้างโฟกัสที่ปัจจุบันจากในไพ่ที่ขึ้น ชาวธาตุดินคุณไม่ได้หยิบจับอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกสักเท่าไหร่ แต่เหมือนช่วงเร็วๆนี้หรืออาจจะเป็นช่วงที่หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ไปแล้วมันอาจกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะ เพราะว่า ด้วยความที่ ในในบางในบางลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวเจ้าเรือนของคู่คุณเขาเดิน เข้าภพเข้าอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าพอดีเขาเอฟเฟกต์กับดวงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ คนเก่า เก่าในชาติเนี้ย หรือเก่าในอดีตชาติอะ วนกลับมาหาคุณได้แล้ว แล้วสัญญาณนี้มันเป็นสัญญาณที่คุณ คุณก็รู้ แต่คุณมีความรู้สึกว่า หรือ หรืออยู่ดีๆฉันคิดไปเอง อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าให้เทียบกับสัญญาณอื่นๆในความสัมพันธ์ คุณแอบมีความรู้สึกว่า ไอ้คนที่มันจบไปแล้วเนี่ยแหละ แถมเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย แถมบางครั้งเนี่ย อาจจะเป็นคนปากแข็ง หรือถ้าพูดออกมาฟังแล้วบางทีก็ขวานผ่าซากเหลือเกิน ไม่ค่อยน่าฟัง คนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกแบบสังหรณ์ในใจ ซิกเซนส์ขึ้นมาเชียว ว่าจะเป็นคนนี้กลับเข้ามาได้ หน้าไพ่เขา คนคนนี้เขาก็รู้สึกไม่ได้ต่างไปจากคุณน่ะ ในจังหวะเวลา ที่ตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ คุณน่ะแค่ทำงาน แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะนิ่งมากกว่าเดิม คุณอยู่ในจุดที่ถ้าจะ เข้าหาหรือเอาเรื่องอะไรเข้าไปคุย มันก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่เป็นความจำเป็น เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่จับต้องได้ คุณค่อนข้างมีความสามารถพิเศษและมีเคมีเฉพาะตัวนะ จากไพ่ที่ขึ้น มันก็เลยทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องเข้าหาคุณคงต้องลำดับให้ดี ว่า เข้าไปหาด้วยเรื่องอะไร แล้วมีเหตุอะไร อืม บางเคสเป็นคนเก่าอย่างที่บอกนะคะ มีประเด็นมีปัญหากันมา เขารู้แล้วล่ะว่าเข้าถึงตัวคุณได้ยาก แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังอ่ะ มันก็คือเรื่องราวของ เขารู้ได้เลยว่าคุณยังไม่เปิดใจให้เขา แล้วก็ยังคงค่อนข้างมีพื้นที่มีกำแพง ในความสัมพันธ์พอสมควร ถึงแม้ว่าคุณจะมีน้ำใจ มีไมตรีตอบกลับเข้ามาบ้าง แต่มัน มันน้อยนิด มันไม่เท่ากับสิ่งที่เขาแบบตั้งใจที่จะส่งมอบไปให้คุณเลยอะ อารมณ์นั้น นะคะ โอเค เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ชาวธาตุดิน หนึ่งถ้วย ห้าถ้วย อืม ถ้าเป็นคนเก่านี่คือโอกาสที่เสียไป คุณน่าจะเคยมอบความรักความรู้สึกที่ดีให้เขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ทำโอกาสนั้นพลาดเนาะ เออ ทำโอกาสนั้นพลาด ไม่เคยสนอกสนใจ ไม่เคย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นน้ำใจคุณในเวลาที่คุณชอบเขามากๆ รู้สึกดีเขามากๆ ทุ่มเทเขามากๆ อะไรเงี้ย แล้วพอมองย้อนกลับไปในเวลานี้คือสิ่งนี้มันไม่มีให้คุณ ไม่มีให้เขาแล้วนะคะ โปรโมชั่นนี้มันหมดลงไปแล้ว เสียดายค่ะ ร้องไห้ เสียใจ หดหู่เท่าไหร่ก็ไม่กลับมา อืม ในส่วนของคนใหม่ ถ้าคนคนนี้คือคนใหม่ มันคือสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ เขาก็พยายามหยิบยื่นไปให้เนาะ แต่ถ้วยที่หยิบยื่นไปให้ ใดๆก็ไม่ถูกอกถูกใจคุณสักที ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถเข้าถึงใจคุณได้นะ คนคนนี้ถ้าเขาทำผิดต่อคุณเนี่ย เขาอยากขอโทษไหม เด็กถือดาบ The Fool จับไพ่ที่ขึ้น ถามว่าอยากขอโทษไหม อืม ในบางท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผิด แต่ในบางท่านมันเป็นลักษณะที่ เขาแอบมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าตอนนั้นถ้าทำผิดพลาดหรืออะไรล่วงเกินกันไปอ่ะ ต่างคนต่างเด็ก ต่างคนต่างเด็กมากๆ แล้วต่างคนต่างแบบ เหมือน ด้วยความที่เป็นเด็กถือดาบกับ The Fool ขอโทษนะ พี่มีความรู้สึกว่าบางคนยังไม่ได้คบกัน มันยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยอ่ะ เออ ถึงแม้จะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นแฟนเรา แต่จริงๆแล้วสถานะเรา เขาเป็นแฟนเราแต่เราเป็นแฟนเขาหรือเปล่า มันได้อะไรแบบนี้มาตอนที่พี่อ่านน่ะ บางเคสเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นบางทีคำว่ารู้สึกผิดหรือการทำผิดในความสัมพันธ์น่ะ บางทีเราต้อง เราอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนด้วยว่าเราฉันกับเขาเป็นอะไรกัน อืม สมมุติต่างเรายังไม่ได้เป็นแฟนเขา เราเป็น เอฟ ซี เขา เราชอบเขาใช่ไหมคะ แต่การที่เขาจะคบกับคนอื่นหรือมีแฟนเป็นคนอื่นเขามีสิทธินะ เพราะเราไม่ได้เป็นแฟนเขา อ่า ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเนาะ แค่นั้น แต่สำหรับบางท่านมันคือสถานะที่แบบ เหมือน อืม เหมือนคนสองคนก็เจ๊ากันน่ะ มีความเจ๊ากันน่ะ ไม่ใช่แค่เขาทำผิดกับเรา แต่เราก็ทำผิดกับเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะขอโทษมันก็เลยเหมือนแบบ ก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง Emperor นะ แล้วก็ Tower อือหือ ถามว่าพูดไหมหรอ พี่ว่าหนึ่งพูด พูดว่าต่างคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้น มีความนิ่งแล้ว แล้วก็ คุณและเขาเลิกกันเด็ดขาดมาก แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้กระทบแค่คุณ แต่กระทบถึงคนรอบข้าง บางท่านกระทบถึงครอบครัว คนใกล้ตัวพี่น้องงานด้วยอะไรเงี้ย แต่ในบางท่านเนี่ย มันสามารถหมายถึงถ้าแบบ เป็นคนใหม่อะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า ก็พูดนะ พูดให้ผู้ใหญ่ พูดให้ พ่อแม่หรือคนใกล้ตัวฟัง แต่ก็จะมีความรู้สึกว่า คุณนิ่งมากเลย แล้วบทที่แบบ ถ้าคุณไม่โอเค คุณก็จะเหมือนแบบ พอองค์ลงก็ ทุกอย่างก็พังหมดอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่เรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอ พังได้อะไรได้อะไรแบบนี้ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ สองไม้ เก้าถ้วย สิ่งที่เขาต้องการจากคุณเหรอ คิดว่าในเรื่องราวของความใส่ใจนะ เพราะว่าปัจจุบันนะมีความรู้สึกเหมือนตัวคุณเองดูเป็นคนที่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาหรือไม่มีใครเลยก็ได้ ดูอยู่ได้นะคะ ดูอยู่ได้ดูสบายดี ดูแบบต่างคนต่างอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้สนใจกันบ้าง อยากให้มองกันบ้าง เก้าถ้วยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคนคุยเยอะนะ แต่แอบมีความรู้สึกว่าคุณก็แฮปปี้กับชีวิตของคุณน่ะ โดยที่ไม่ต้องมีเขาเนาะ สิ่งที่คุณควรระวังในความสัมพันธ์นี้คืออะไรคะ Hangman เก้าเหรียญ อืม ความสัมพันธ์นี้ เรื่องราวของความคาราคาซัง แล้วก็เรื่องราวของการที่ไม่ยอมปลดล็อกปลดบล็อกของคนทั้งคู่ มันจะทำให้ชีวิตคู่มันไม่ก้าวหน้าค่ะ ต่างคนต่างคิดว่าสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีตัวเอง เอ้ย ไม่มีกันและกัน มีแค่ตัวเองก็อยู่ได้ เออ อย่างนั้นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ในเมื่อชีวิตคู่มันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วมันจะมีชีวิตคู่ได้ยังไง อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ ที่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาไม่เป็นทีมเดียวกัน อะไรเงี้ย อารมณ์นั้นนะคะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ เก้าดาบ หกไม้ เขาตั้งใจที่จะแก้ไข สถานการณ์ให้มันดีขึ้น ไม่ว่า มันจะ ตึงเครียด ไม่ว่ามันจะไม่เห็นหนทาง ไม่ว่า มันจะเป็นฤดูอกหักมากมายแค่ไหน แต่ว่า final แล้วอะ ความอึดอัดเครียดไม่สบายใจก็จะต้องจบลงไป แล้วก็ต่อท้ายด้วย การประสบความสำเร็จของความสัมพันธ์ในที่สุด คิดว่าเขาพร้อมลุยนะ ด้วยไพ่หกไม้เท้า เพราะหกไม้เท้าเป็นไพ่ที่แบบ ไม่ได้มาสวยๆ ไม่ได้มาง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย คิดว่า คิดว่าเขาก็คงพร้อมที่จะอดทนพอสมควร คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ธาตุดิน เด็กถือไม้ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญ มีสามดาบด้วย เหมือนคนที่รู้จักกันแล้วอยากคุยอะ แต่มันไม่ได้คุยอะ อืม เหมือนคนที่แบบ เด็กถือไม้อาจจะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันหรือเด็ก เอ่อ คนคุย หรือแม้แต่คนที่มีความรู้สึกว่า ก็เคยคุยๆนะ ก็รู้จักนะ ไม่ได้สนิทนะ สถานะมันเป็นแค่ประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามันแปลกตรงที่พอทำไมไม่ได้คุย ทำไมไม่ได้สื่อสารกัน แล้วมันรู้สึกถึง ถึงความน้อยใจ มันรู้สึกถึงความอกหัก มันรู้สึกถึงการขาดอะไรไป ไม่คิดว่า เด็กถือไม้คนเนี้ย จะมีความสำคัญขนาดที่ทำให้ คิดถึงได้ อืม เพราะฉะนั้นคุณคือ คนที่เหมือนจะไม่สำคัญน่ะ แต่เป็นคนที่เขาคิดถึง คือเขาคิดว่ามันไม่สำคัญนะ มันไม่ได้ซี มันไม่ได้อิน หรือมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่แบบ คิดถึงการพูดคุยสื่อสารเจรจาเด็กถือไม้เนี่ย บางทีก็คุยไม่รู้เรื่องด้วยนะ ก็คุยอะ ได้แค่คุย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 อะ แต่แบบ อีเวอร์ชั่นแบบนี้มันหายไปจากชีวิตเขา แล้วเขาดันแบบเสพติดอะไรบางอย่างกับการมีเวอร์ชั่นนี้ ในชีวิตเขา ซึ่งนั่นก็คืออยู่ในตัวคุณนะนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของธาตุดินกับคนคนนี้ เดท หนึ่งเหรียญ The World The Devil Oh my god Circle ใหม่กำลังจะเริ่มอ่ะ อืม ไอคนที่เนี่ยเหมือนไพ่ปลากระป๋องเปิดเนี่ย Death Rebirth อะ กำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง Circle ระหว่างคุณกับเขาค่ะ จะได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คราวนี้จะจบสวยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณและเขาแล้วนะ เพราะคุณและเขาเนี่ยเหมือนมีเชน เหมือนมีอะไรหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันจริงๆ เหมือนไพ่ Consolation ที่ขึ้นมาบอก มาแล้วนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจช่วย สายใยระหว่างคุณกับเขายังเชื่อมกันอยู่ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ พี่ว่าประมาณ สามถึงหก เดือนนี้น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ในความสัมพันธ์นี้นะ ชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวรับแรง กระแทกกับความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดี เพราะว่ามันคือความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่ามัน มันไปแล้วอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ไปอะ ขึ้นมาซะงั้น ดูสิเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ชาวธาตุดินคนคนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ I hope you will wait for me เขาหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะ เหมือนแบบจะรอเขาอะไรเงี้ย บางคนบอกพี่เมย์คะหนูลูกสามแล้วค่ะ คงรอไม่ได้ เออ อันนี้ก็ต้องปล่อยไป I can't even look at you right now เหมือนเขาไม่กล้าสู้หน้าคุณน่ะ ในเวลานี้นะ Light แสงสว่าง แล้วไงอีก ขอไพ่อีกสักสองใบ I terrify เขาค่อนข้างกลัวนะ ค่อนข้างรู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ไม่สบายใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ I want to start a family with you เนี่ย ดูแล้วกันเขาพร้อมละที่จะมาเป็นครอบครัวของคุณ แล้วคุณล่ะพร้อมไหมที่จะเป็นครอบครัวของเขา นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากที่จะบอกกลับมาคราวนี้เรียกว่าอย่างเอาอาจารย์ อย่างนั้นแหละนะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะของชาวธาตุดินหรือเมื่อไรก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วสถานการณ์เป็นดังนี้นั่นอาจจะเป็นไพ่ของคุณได้ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ